นี่นะครับผมภายในเกมนะครับผมเราเข้ามานะครับเราจะเจอกับรถแลมโบก่อนเลย1คันสีเทาด้านๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับมีรถอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมกันดีกว่านะครับไปดูกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่ผมในเกมแข่งรถอีกเช่นเคยนะครับผมได้เจอเกมแข่งรถอีกแล้วนะครับเอามาแจกกับท่านผู้ชมทุกคนอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่ผมในเกมอะไรก็ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าเป็นเกมแข่งรถนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับมีเงินให้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่รถดีกว่านะครับว่ามีรถอะไรบ้าง ก็สำหรับการาดนะครับผมรถมีหลายคันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้แป๊บนึงนะโอเค รถนะครับผมแน่มัสแตง อันนี้อะไรไม่อันนี้เนี่ยซูบารุนะครับ น่าจะรถ <laughs> มีรถเทสลาด้วยทุกคนโอ้โห เอ้ยปรับมาใหม่ภาพยังสวยเลยทุกคน นี่มี GTR ให้พร้อมนะครับแล้วก็ อันนี้นิสสัน370Z หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือ 350Z เนี่ยแหละลืมแหละ มี GTR 35ให้พร้อมนะครับดอทนะครับ Audi อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหรถโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิโบกระตงโบติครบนะครับโอเคแล้วกันนะครับผมรถเนี่ยมีให้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปซื้อสักคันหนึ่งแล้วเราลองเล่นกันดีกว่าผมจะขอซื้อ เจ้า เขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมมันเนี่ย เขาเรียกว่า R เลยนะ R 32หรือ R 34แหละ นะครับอ่ะเราก็กด unlock เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็จะได้รถกับเรามาแล้วนะ โอเคโอ้โห cutscene โคตรสวยเลย เดี๋ยวลองกดแล้วเราก็ออกกันดีกว่านะครับรถเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่ Customize ก่อนดีกว่านะครับเพื่อทำการอัปเกรดก่อนนะ อัปเกรดนี่อ๋อถ้าอัปเกรดไม่มีนั่นนะครับผม อัปเกรดรถจะไม่มีในด้านของ เครื่องยนต์นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะถ้าเป็นจริงๆนะครับเพราะมันไม่มีเครื่องยนต์ให้นะ ผมดูก่อนนะสักครู่นะครับ ก็มี skin ยูดีไซน์ mega skin mega skin อีกแล้วนะครับก็คือไม่มี อะไรที่เกี่ยวกับ เครื่องยนต์เลยนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่า โอเคแล้วกันในเมื่อไม่มีเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่าไอตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะครับมันสามารถเล่นยังไง อ๋อนี่ไงเราสามารถเล่นเหมือน Open World ได้เลยนะครับ ดูดิ นี่ อันนี้มีเบรกให้โอ้โห drift ได้ โอ้โหเฮ้ยภาพมันสวยว่ะทุกคนจริง อ๋อสามารถย้อนกลับรถได้นะ ซ่อมรถก็ได้ มี drift ด้วย เฮ้ย จริงวะเนี่ย มีดงมี drift ด้วยเนี่ย เออดีอ่ะเฮ้ยดีจริงดีจริงทุกคนนี่เดี๋ยวผม drift ไปดู ชึบโอ้โห อย่างเอา สำหรับตัวนี้น่าจะให้เราเนี่ยขับรถไปตามทำภารกิจภายในเมืองนะครับ แล้วเราไปหาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เหินได้ไหมเหินได้ไหม เหินเหินไปดีนี่ เราก็ซ่อมรถเราก่อนนะ ก็น่าจะมีให้เราเก็บเหรียญแล้วก็ขับรถอะไรไปประมาณนี้นะครับ ส่วนการเล่นนะก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับผมขอลองปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ ดูที่ว่าจะเล่นได้ไหม โอเคนะครับผมก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถเล่นได้เลย อ๋ออันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับ นี่สามารถเล่นภารกิจได้ด้วยนะครับผม Welcome to the off-road zone นะครับผมก็คือ Welcome to พวกโซน off-road อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ไปดีกว่าโซน off-road ของเรานะครับผม เก็บเหรียญครับผม นี่เป็นไงเป็นโซน off-road นะครับ ก็มีให้ โอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ความสนุกของเกมนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือว่าก็ติดตามมาแล้วนะครับ ตามภาษาไทยของเรา โอเคแล้วกันนะครับผมก็ใครอยากขอเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าหามาได้ผมก็จะเอามาให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะครับ หรือว่ามาให้ทุกคนได้โหลดไปเล่นนะครับ พร้อมกับ การสอนเล่นหรือว่าให้เล่นให้ดูนะครับ ว่ามันทำอะไรยังไงเนาะสำหรับตัวที่ทุกคนอยากเล่นกันนะครับ โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สำหรับเกมนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ทุกคนแถมอีกแถมอีกไปไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ